โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่กับผม เอส พี เค แปดแปดแปด หรือว่าไอ้ลูกปลานะวันนี้ก็มาอยู่ที่ค่าย PG นะครับกับเกม Rooster Rumble นะครับเกมนี้ผมก็จะเล่นเป็นเกมสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมส่งท้ายวันด้วยเกมนี้แล้วกันนะครับไก่แจ้แม่จ๋านะหลายๆคนแม่งชอบชอบเหลือเกินให้ผมเล่นเกมเนี้ยไอ้เหี้ยรู้ว่ามันเข้าฟรีเกมยากยังอยากให้ผมเล่นอีกนะท่านผู้ชมนะไม่เป็นไรวันนี้จัดเลยตัวหนึ่งแสนเป็นไปที่หนึ่งพันนะครับไปลุยลุยลุยกดให้ยับวันนี้ก็เล่นอยู่ที่ Spinnick Go นะครับคือวันนี้หลายๆเกมแตกดีมากเลยนะท่านผู้ชมนะเออท่านผู้ชมอยากดูเกมไหนคอมเมนต์เข้ามานะเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาจัดให้ดูนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันสวยงามเพื่อนจัดไปขอไหลๆนะเกมเนี้ยฟรีเกมเดียวรู้เรื่องท่านผู้ชมเอาจริงผมอยากจะ bet วัดใจแบบทุนแสน bet สองพันอยู่นะแต่ว่าเชียร์ตอนนี้ยังไม่แบบยังไม่กล้าเท่าไหร่ยังแบบเบาๆไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะครับชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วยนะถ้าหากว่าชอบคลิปของผมนะแปดหมื่นกว่าบาทเอาแล้วไงท่านผู้ชมเอาแล้วไงเริ่มขาดทุนขึ้นเรื่อยๆแล้วเกมไก่แจ้แม่จ๋ากูเฮ้ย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  scatter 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 บางทีผมก็จ้องนะไอ้ไก่สองตัวข้างล่างนี่มันจะตบกันตอนไหนนะครับมันจะตบทุกครั้งเมื่อตอนเราไอ้นั่นนะเห็นไหมมันจะตีกันนะครับเมื่อเมื่อเรา combo ได้นะมันจะโดดใส่กันนะไก่สองตัวเนี่ยดูแม่งจ้องหน้ากันดิ <laughs> ไร้สาระชิบหายเลยเฮ้ยมึงจะไม่มี combo เข้าให้กูเลยหรอเพื่อนถามจริงไม่ติงนังเองก็เกินไปพี่ชายโอเควายสองตัวอย่างนี้โอ้โหอยู่ไกลกันจัดอะวายอะไม่ไฟเอาเลยเพื่อน ผมว่าอาจจะไม่แตกในเกมเนี้ย คือ เอาตรงนะ คือแม่งผมไม่ได้เล่นนานละเกมนี้ ไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่าเนี่ยนะ กลัวมันไม่แตกเหมือนกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ผมว่าผมใส่เทอร์โบดีกว่าไม่ไหวละ ต้องจัดแบบเทอร์โบ ปั่นแบบธรรมดามันไม่ตื่นเต้นเร้าใจอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  นี่กูอ่านแชทแป๊บเดียวนี่มึงล่อกูเหลือสองหมื่นนะจากแสนนึงอะเพื่อน โอเทอร์โบออกเลย <laughs> ไม่น่าไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยไอ้เอ้ยเกินไป เฮ้ย เหลือหมื่นกว่าบาทอะคนดู ที่อะไรของมันเนี่ย โดนแล้วโดนทำพิษแล้วอุ้ยแปดแปดแปดเลขสวยเนี่ยถ้าเข้าฟรีจะสวยกว่านี้ ดูฟรี ดูหมุนฟรีเราเหลือแปดแปดแปดนะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่หมุนฟรีหมุนออโต้เลขอย่างสวย โอ้โหไม่เข้า ถ้าเข้านี่มึงจะเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยเพื่อนกดอัดหน้าแม่งอุ้ย เอาเว้ย แม่ง free game bet พันมาแล้ววะ free game bet พันมาแล้ววะจาน ต้อง comeback แล้วจังหวะเนี้ยโอ้โหเหลือหมื่นกว่าบาทจากแสนหนึ่งมึงบ้าหรือเปล่า เฮ้ยโอ้แม่ง ฟรีเกมเกลืออีกแล้วโคตรเซ็งเลยเจอแบบนี้อ่ะท่านผู้ชมเฮ้ย อุ้ยไม่แน่ว่ะอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เชี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ชาย โอ้โหด่ามัน ด่ามันบอกว่ามันเกลือแม่งแตกให้เราดูเลยครับ ไอ้เชี่ย เฮ้ย <laughs> Holy shit ไหลเดียวแสนเจ็ด ไอ้สัสเฮ้ย หมื่นสุดท้าย โอ้โหตอนแรกนึกว่าจะฟรีเกมเกลือเป็นไงผมโคตรชอบเลยถ้าวายมันเข้าช่องสองกับช่องสามอะแตกแน่แม่จ๋า ให้พามาเล่าแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ แสนเจ็ดเตรียมคาราเบล เชี่ยเลิกเลยจังหวะนี้นะครับผมโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับหรืออยากเข้ากลุ่ม Time to Spin ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะท่านผู้ชมนะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามช่องผมเอาไว้ด้วยนะครับผม โอเค ไปละไว้เจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมนะเออใครที่เล่นเว็บเดียวกับผมนะสปินิกนะครับอย่าลืมไปเก็บสะสมเพชรนะครับเอาไว้แลก free spin เอาไว้แลกเป็นเครดิตได้นะครับไปทำภารกิจรายวันกันด้วยนะอย่าลืมผมเตือนทุกวันนะครับ ไปละเจอกันนะวัยรุ่นบ๊ายบาย